แมทธิว ลิเดีย ย้ำการ์ดอย่าตก ไม่อยากให้ใครต้องผ่านเหตุการณ์เหมือนเรา จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดระลอกใหม่ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มแบบรายวันในหลายจังหวัดทั้งทั่วประเทศ ทำให้คู่รักที่เคยผ่านประสบการณ์ต่อสู้กับเชื้อโควิด สิบเก้า มาก่อน อย่างแมทธิว ดีน ลิเดีย สรันรัตน์ ได้มาพูดอีกครั้งพร้อมส่งกำลังใจให้ทุกคนก้าวผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ แมทธิว ลิเดีย ย้ำว่าให้ทุกคนการ์ดตกอย่าตก ให้ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้าน และเว้นระยะห่างทางสังคม พร้อมระบุใต้คลิปว่า แฮชแท็ก โควิด สิบเก้า เมื่อต้นปีเราสองคนได้ผ่านการติดเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า มาแล้ว ถึงปัจจุบันร่างกายของเดียก็ยังไม่ฟื้นตัวกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปอดยังไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ได้เหมือนคนปกติ แต่ก็ยังโชคดีที่มันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยหอบหรือกระทบต่อชีวิตประจำวัน และคงต้องใช้เวลาเพิ่มในการฟื้นตัว เพราะตอนที่ไม่สบายมันกระทบปอดทั้งสองข้าง เราไม่อยากให้ใครต้องผ่านเหตุการณ์เหมือนเรา และเราโชคดีที่สามารถควบคุมการระบาดเมื่อต้นปีได้ แต่รอบนี้ไวรัสแพร่กระจายได้ง่ายกว่าเดิม ซึ่งหมายความว่าติดเชื้อได้เร็วและง่ายกว่าการระบาดรอบแรก หลายๆคนตอนนี้ไม่มีอาการยิ่งทำให้การแพร่ระบาดน่าเป็นห่วง และมีโอกาสที่จะพุ่งสูงกว่าเมื่อต้นปี เราสองคนและครอบครัวขอส่งกำลังใจและความห่วงใยให้กับทุกๆท่าน ถ้ารอบแรกเราผ่านมาได้ รอบนี้เราก็ต้องผ่านมันไปได้ เพียงแค่เราย้อนกลับไปปฏิบัติตัวเหมือนช่วงต้นปี เราได้ยินและคุ้นเคยกับ แฮชแท็ก การไม่ตกใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างทางสังคม แต่อย่าลืมปฏิบัติสิ่งง่ายๆเหล่านี้กันด้วยนะคะ แฮชแท็ก การใส่แมสคือมารยาททางสังคม แฮชแท็ก เราปลอดภัย เขาปลอดภัย